แฮมแฮมวันนี้ก็กลับมากับ Five Nights Tower Defense เช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยพี่จะมารีวิวเจ้า VAKYRIE CHICA นะฮะ ร่างแรกกับร่าง Evo นะครับว่าทั้งสองร่างนี้แตกต่างกันยังไงเนาะ แล้วก็ตอนนี้มีสุ่มตัวละครคูณสองเนาะ พี่ว่าจะนั่งสุ่มตัวนี้อยู่ พันหกร้อย กล่อง <laughs> ไม่รู้จะออก Nightmare หรือเปล่าเว้ย ก็สำหรับเจ้า VAKYRIE CHICA นะครับเป็นตัวละครที่เพิ่งถูก buff มา จะเรียกว่าเพิ่งถูก buff ไหมก็ถูก buff มาในซีซั่นที่แล้วเนาะ จากวาง สาม ตัวเป็น สี่ ตัวละครนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะไปทดลองใน Nightmare ละกันโดยใช้ทีมนี้เลย ห้า ตัวละครนี้ ก็เหมือนกับครั้งก่อนนะครับ จะแบ่งเป็น สอง รอบ รอบแรกนะครับ จะเป็นการดูก่อนร่าง Evo นะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวละคร VAKYRIE CHICA นะครับ แล้วรอบ สอง ก็เป็นร่างหลัง Evo นะครับ ซึ่งสำหรับเจ้า VAKYRIE CHICA เนี่ยในการ Evo ใช้ของค่อนข้างเยอะเลย พี่เองก็ใช้เวลาในการหาโคตรนานเลย กว่าจะครบนะฮะใช้เวลานานมาก เอาจริงเนี่ยกะโหลกไอ้ช่วงนี้หาง่ายเว้ย แต่ไอ้สปอตไลท์เนี่ย <laughs> หานานจริงสปอตไลท์โคตรนานเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอไปลงด่านกิจกรรมละกันนะครับสำหรับด่านกิจกรรมเนี่ยต้องบอกเลยว่า patch เนี้ยมันยากมากเว้ย มันจะมีทั้งหมด สอง ด่านในด่านกิจกรรมเนาะ บอกเลยว่า Nightmare เนี่ยตึงมาก อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวไปลงเลยละกันนะครับสำหรับร่างก่อน Evo พี่ขอเอาเป็นเจ้าด่านกระบองเพชรคืนที่ ห้า แบบ Nightmare ไปก่อนละกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าคืน ห้า แบบ Nightmare เนี่ยถือว่ายากพอตัวเลย แต่ว่ามันจะยากแค่ช่วงต้นเกมนะครับ อู้เข้ามาถึงก็ได้คูณ อี เอ็กซ์ พี ด้วย โอ้ ดีจัง อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะที่พี่ใช้ประจำก็คือมาถึงจะวางก่อนเลยประมาณ สองสาม ตัวนะฮะ ให้มันสามารถเคลียร์ wave ได้เร็วขึ้น มันจะดีกว่าการที่วางตัวใดตัวหนึ่งให้ตัวเดียวแล้วแบบอัพตันอ่ะ อันนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวขอวางเจ้ามันม่วงไปก่อนเลย สาม ตัวละครนะครับผม พอวางปุ๊บเนี่ยมันจะเคลียร์ wave ได้โคตรเร็วเลย เพราะว่าตัวนี้จริงๆเลเวลตันมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ย อ่ะ เดี๋ยวพอ ห้าพัน วางสกอต ทีนี้ก็สบายแล้ว คิดว่าพอมีเจ้าสกอตเนี่ยน่าจะผ่านไปได้แบบชิลๆเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอ skip ไปตอนที่วางเจ้า VAKYRIE CHICA ไปเลยละกันนะครับ มาเจ้า VAKYRIE CHICA เนี่ยร่างแรกใช้เงินในการลง หมื่น นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวละครที่รวม buff สุดแล้วก็ได้ buff เพิ่ม damage สุดนะครับเลเวลหนึ่ง damage หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ระยะ สามสิบสามจุดแปด cooldown ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ใช้เงิน หมื่นห้าพัน ขึ้นเลเวลสอง พอเลเวลสองเนี่ย damage เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ ระยะ สามสิบเจ็ดจุดแปด cooldown ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ cooldown มันจะเท่ากันทุกเลเวลเนาะ ข้อดีตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีที่กว้างมากๆเลย แล้วก็ใช้เงิน สองหมื่น ในการขึ้นเลเวลสามนะครับ อ่ะ พอขึ้นเลเวลสามปุ๊บ damage เป็น สองร้อยเก้าจุดสาม นะครับ ระยะ สี่สิบสามจุดสอง และใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ในการขึ้นเลเวลสี่นะครับ เอาจริงเหมือนลูกรักอะโดน buff โคตรบ่อยเลย <laughs> คือมันโดนปรับบ่อยนะตัวเนี้ยประมาณ สอง รอบแล้วปะแต่เข้าใจแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันกากกว่าสกอตด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเก็บเงิน สองหมื่นห้าพัน ในการขึ้นเลเวลสี่แป๊บหนึ่งนะครับผม มา wave สิบสาม นะครับทำการขึ้นเลเวลสี่ให้เจ้า VAKYRIE CHICA นะครับเลเวลสี่ damage สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เออว่ะ ตานี้ไม่ได้เอา buff เพิ่มระยะมา เอาเป็นว่าดูที่ damage ก่อนละกัน ดี พี เอส damage ต่อวินะครับ อยู่ที่วิละ หก พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันดูแบบเบาๆป่ะ หกพันเก้าร้อย ก็ประมาณ เจ็ดพัน แหละ อันนี้คือ buff damage สุดทั้งตัวละคร buff ทั้ง buff ในตัวละครเป็นแก้แค้นนะฮะ Vengeance อาจจะดูเบาๆแต่อย่าลืมนะว่าน้องสามารถวางได้สี่ตัวละครนะครับ เพราะงั้นก็เลยเป็นตัวละครประเภทตีบอสที่น่าจะแรงที่สุดในเกมตอนนี้เลย ที่มันแรงสุดเพราะมันวางได้สี่ตัวละครนี่แหละแม่งเยอะชิบหายเลย เอาเป็นว่าสำหรับด่านกิจกรรมอันแรกนะฮะพี่มองว่า มันยากแค่ต้นเกมเว้ยเพราะต้นเกมมันผ่านได้ปลายเกมก็สบาย อันนี้คือลงแบบ Nightmare นะ อ่ะเดี๋ยวขอยิงบอสแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคบอสแตกแบบรวดเร็ว ทีนี้เราก็ไปดูในร่างของหลัง อี โว นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อน อี โว พี่ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวละครเป็นประเภท Continuous ก็คือโจมตีแบบต่อเนื่อง damage ค่อนข้างไม่ไม่ได้แรงมากแต่ว่า cooldown มาเร็วเนาะก็โจมตีรัวๆ มี สามพัน กว่าตัว เดี๋ยวไปดูหลัง อี โว กันนะครับ ไหนดูสิ อี โว อี โว VAKYRIE CHICA ใช้ของโคตรเยอะ มา อี โว เลย พอ อี โว เสร็จปุ๊บ กลายเป็นอะไรวะ คิดว่าต้องเปลี่ยนชื่อแบบเท่ๆป่ะเนี่ย <laughs> อ่ากลายเป็นชื่อว่า Valkyrie Prime นะครับ จาก VAKYRIE CHICA เป็น VAKYRIE Prime เป็น Continuous เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้นมา โอ้โห สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะอยู่ที่ สามสิบห้า เท่าเดิม มี เจ็ดร้อย กว่าตัวในเซิร์ฟเนาะ เออ แต่ว่า cooldown มันเพิ่มขึ้นมานะ จาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ แต่ว่า damage ก็เพิ่มมาเยอะนะครับ โอ้โห ประเด็นคือใช้เงินในการลง หกหมื่น เค หกหมื่น นี่เยอะมากอะ่ะ โคตรเยอะเลย จาก หมื่น เป็น หกหมื่น นี่เพิ่มมาเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าเอาไปลง Endless น่าจะน่าจะโกงอยู่นะ แต่ว่าเอาไปลงธรรมดาเงินจะพอหรือเปล่าไม่รู้อะถ้าสมมติได้ buff Vengeance แก้แค้นเนี่ยมัน เอาเรื่องนะ ประมาณเกือบวิละ สองหมื่น ได้เลยอะไปไปไปเดี๋ยวเราไปลองลงดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ก่อนไปเริ่มคลิปพี่ขอฝากสปอนเซอร์ร้านเติม Robux สักนิดหนึ่งนะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น เอ๊ะถ้าลงแบบอันนี้คืนสี่ Nightmare จะรอดปะวะ แม่งโคตรยากอ่ะเนี่ยจำได้ว่าแบบ easy ก็เลือดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ มาถึงขอปิด auto skip ก่อนละกัน เดี๋ยวไม่ทันวะ <laughs> ก็สูตรเดิมเลย วางเจ้าม่วงมันม่วงสามตัว แล้วก็วางไฟฉาย slow เด็กร้องไห้อีกหนึ่งตัว เอ้ยสองตัวไปเลยแล้วกัน ทันปะวะ น่าจะทันนะ อาจจะหลุดตัวหนึ่งเนาะ ปล่อยไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยววางเจ้าสกอตลังนกแท้นะฮะ น่าจะโอเคหรือเปล่า ประเด็นคือเลือดแม่งเยอะมากเลย <laughs> ทันปะเนี่ย สู้เขาเว้ยสกอตสกอตอย่าให้เสียชื่อเป็นสกอตลังนกแท้เว้ย เอาว่า เอาว่าทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย เอ้ย เอ้ย น่าจะรอดอยู่ ทรงนี้น่าจะรอดอยู่ อ่ะ อัพสกอตไปก่อนละกันนะครับ เจ้า VAKYRIE Prime นี่ปล่อยไปก่อน ใช้เงินหกหมื่นในการลงเยอะเกิน คือถ้าไม่มีสกอตเนี่ยแม่งรอดยากอะเนี่ย โอ้โห <laughs> ลำบากจัดเลย โอเค สกอตตันเรียบร้อยนะครับ พี่ว่าพี่ต้องอัปเด็กร้องไห้ตันว่ะ โอเค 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 ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆอ่ะ น่าจะทันนะ ทีนี้เรามาวางเจ้า VAKYRIE Prime เลยแล้วกัน VAKYRIE Prime เนี่ยใช้เงินในการลง หกหมื่น แต่ร่างแรกก่อน อีโว เนี่ยแค่หมื่นเดียวนะครับ ทำเป็นเล่นไปดีไซน์ตัวละครนี่สวยนะ โคตรสวยอ่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ออกมาดีมาก เลเวลหนึ่งนะครับ damage หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ระยะ ยี่สิบเจ็ด cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด ใช้เงินขึ้นเลเวลสอง ห้าหมื่น อ๋อ ใช้เงินอัพถูกกว่าใช้เงินวางว่ะ เลเวลสองนะฮะ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดแปด เนาะ ระยะ สามสิบสองจุดสี่ cooldown น่าจะเท่าเดิมทุกเลเวลนะครับ damage นี่เถื่อนชิบหายอะแค่เลเวลสองก็วีละเป็นหมื่นแล้วอะเค เอาเรื่องจัดเลยอะ damage แม่งเถื่อนมาก แต่ว่าใช้เงินในการอัพนี่เยอะพอตัวนะ เป็น late game ที่แบบ late จัดๆเลยอะอ่ะ ขึ้นเลเวลสามนะครับ damage สองพันเก้าสิบสองจุดห้า ระยะ สามสิบหกจุดห้า นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวิเนี่ย วิละประมาณ สองหมื่นหกพัน เลยนะ พอขึ้นเลเวลสี่เนี่ย damage เพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ระยะ สี่สิบจุดห้า ใช้เงิน แปดหมื่น ขึ้นเลเวลห้า อ่า มีห้าเลเวลเว้ย เลเวลห้า damage สองพันหกร้อยสิบห้าจุดหก ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ cooldown ศูนย์จุดศูนย์แปด ดี พี เอส วิละ สามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ต่อวินะ แล้วดูนะ สมมุติเราวาง สี่ ตัวละครเว้ย จะกลายเป็นวิละ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าวาง สี่ ตัวละครนี่คือโคตร god อะ <laughs> เยอะชิบหาย แต่ว่าถ้าสมมติไม่ลง end late อะพี่ว่าลง สี่ ตัวยากว่ะ มันใช้เงินเยอะมากเลยนะ เออ เยอะจริง เยอะจริง ตัวหนึ่งนี่ประมาณ สองสาม แสนเลยอะส่วนตัวนะฮะ พี่ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ ดี พี เอส Damage ต่อวิอะเยอะที่สุดในเกมตอนนี้เลย เอาเป็นว่าพี่รีวิวแล้วใครจะ อีโว ตามหรือไม่ก็ลองตัดสินใจดูดีๆแล้วกัน ตัวละครนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าตอนเจอบอส wave สิบห้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็วางไปสามตัว ตัวที่สี่ก็ตรงนี้ จริงๆถ้าเอา buff เพิ่มระยะมาจะเป็นไงวะ ไม่ ไม่รอดไม่รอด ลืมไปว่าต้องมีตัวต้นมีกลางเกมเนาะ ถ้าเอา buff เพิ่มระยะมาก็ต้องเอา buff damage ออกหรือเปล่า แถมถ้าเอาเด็กร้องไห้ออกไปนี่บรรลัยแน่นอน ต้นเกมที่สำคัญใช่ไหม อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสี่ตัวก็เลเวลห้าแล้วนะฮะ บอกเลยใช้สี่ตัวเนี่ยใช้เงินในการอัพเป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอครับพี่ มา เดี๋ยวเรามาดูบอสดีกว่านะครับว่า จะเลือดไหลขนาดไหน <laughs> แต่เอาจริงนะดีไซน์ตัวละครพี่ว่าดีมากเลย มันดูแบบเซ็กซี่ เป็นไก่เซ็กซี่ คนเราจะมาจินตนาการกับไก่ไม่ได้นะ รู้สึกแปลกๆ อ่ะ บอสก็เลือดแปดแสนนะฮะ มูนไลท์มังเกล มาดูดีกว่าว่าเลือดบอสจะไหลเร็วขนาดไหน ละลายเป็นน้ำปะเนี่ย เพราะมันวิละประมาณแสนแสนสามอะ โอ้โห โอ้โห โคตรเร็ว เร็วมาก แค่เร็วแบบเร็วจัดเลยอ่ะ อันนี้เรียกว่าเลือดแปดแสนหกวิตายนะฮะ เร็วแบบเร็วเกิน อ่ะ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Valkyrie Prime นะฮะ ส่วนตัวมองว่าใช้เงินเยอะพอตัวแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นตัวละครที่ late game จัดเลยอะพี่ว่ามีข้อดีข้อเสียว่ะ เพราะมันใช้เงินในการลง หกหมื่น เนี่ยมันเยอะชิบหายเลยเว้ย จากตัวกลางเกมกลายเป็น late game แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะ อีโวตัวไหนมาให้ดูก็รอรับชมแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปละไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ